บ้านวังกะทะค่ะ
อยู่วังกะทะชื่อหยังครับ บ้านวังกะทะเนาะ
ชื่อ จ้ะ
ชื่อหยังครับ
ปานีแตงทรัพย์ค่ะ
ปันแตงทรัพย์
สุปานีจ้ะ
สุนางสุปันแตงทรัพย์
จ้ะ
อายุ
อายุสามสิบสองค่ะ
บ้านเลขที่ครับ
สี่สามสี่ค่ะ
สี่สามสี่หมู่
หมู่สิบหกค่ะ
หมู่สิบหกวังกะทะ
จ้ะ
โอเคอ๋อเพิ่งคลอดได้ลูกได้จักมื้อครับ
หัวจะได้หามือค่ะ
ได้ห้ามื้อก็เลยว่าท่านได้นั่นแต่ว่าแต่ว่าหลังจากนี้ก็คิดว่าสิฉีดอยู่ว่าติ
จ้ะ คิดว่าซื่อๆ
เออคิดอยู่ <laughs> ครับให้ลูกใหญ่กว่านี้แข็งแรงอย่างน้อยก่อน
<laughs> จ้ะ
โอเคครับครับ
อยากให้แข็งแรงกว่านี้ก่อน
ครับ
จ้ะ
ฉีดก่อนนะครับ
สำหรับส่วนของ อำเภอหนองบัวระเวนี่นะครับเราก็มีการเริ่มฉีดในกระบวนใน ในบุคลากรทางการแพทย์นะครับทีมสนับสนุนหรือ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแล้วก็กลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่ มีโรคเรื้อรังนะครับฉีดไปบางส่วนแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ฉีดเข็มสองในวันที่วันที่สิบสองนะครับ ในส่วนตัวของหมอเองก็ได้ไปแล้วสองเข็มนะครับก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ แข็งแรงดีปกติดีนะครับ หลังจากการฉีดรับได้รับวัคซีนแล้วนะครับ สำหรับเรื่องของ การเริ่มต้นฉีดจริงๆก็ถ้าเป็นวัคซีนที่ส่วนใหญ่ก็คงจะเริ่มต้นเดือนมิถุนายนนะครับ เราคงจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปที่จะเปิดรับการฉีดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ สถานการณ์อย่างนี้นะครับ เห็นว่าทาง รัฐบาลก็พยายามที่จะเร่งรัดการฉีดวัคซีนที่ครอบคลุมนะครับ คงจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะฉีดเร็วขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ก็รอ นโยบายจากทางส่วนกลางอีกครั้งหนึ่งครับ